สวัสดีค่ะฮักอีสานบ้านเฮาค่ะมื้อนี้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนตีนไก่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ขนมเส้นนี่สิประมาณ4กิโลค่ะ สูตรใหม่ค่ะพี่น้อง เป็น
อย่าแกะน้ำตาล
ขนมจีนตีนไก่ใส่หนังเปื่อยหนังงัวเปื่อยค่ะ สูตรใหม่เด้อนี่ เพราะว่า
เยี่ยว
สิบ่ใส่สิบ่อันนี้ต้ม อันนี้สิบ่ต้มหอมกระเทียมพริกนี่ตำสดเลยค่ะย้ำมันค่อยเอาไปคั่วใส่ แล้วก็เป็นน้ำยาปลา ปลาเข็งค่ะปลาเข็งใหญ่กับปลาคอใหญ่ ใส่เลือดใส่ลูกชิ้นค่ะ มาเคี่ยวปลา มาเคี่ยวปลาเร็ว เคี่ยวปลาใส่กัน
เล่นไม่ได้แล้วอันนี้ทำไม่ได้หรอก
ตัดที่คนวันที่15
ปลามันดีดิ
ตัดวันที่15
มาไหมบ่ไม้อ่ะ
นี่ว่าแบบ
กินไปเลย
บรส
มันมากเลย
ย่างเนาะ เอา ถึงตีตำบักถั่ว
เฮ้ย
เฮ้ยก็ได้หลายเรื่องเนี่ย
คือว่าเอิ้นนะ
กินบ่เหลือเลย
เออ
ไม่หลายจะกินว่าเหลือ
ลาบได้เครื่องหม้อกับโลกไฟฟ้าเนี่ย
ตามแล้วบ่ได้กินน้ำเลย
อย่างซื้อไว้แล้วก็ต้องไปกินภาพ
จำก็ไม่ได้เขาสวนน่ะ แต่เพื่อยี่ฝากไว้เลย
ฉันกางเกงในฉันลูก จับกอดฉันได้เลยเอาไปเหรอ
ปาดปาดปาด
ทอดมันปวดมันไม่เก็บไว้เยอะทำปลา
เอามาเลยนะกะทิ
เออ มึงเก่งไหนชิโร่เวิร์ไม่ดู
เที่ยวถึงชั่วโมงจะลง
ตาเต้นฮอดใบแดงที่บ้านนะ ใบแดง ตู้ตู้ตู้ป้าดู ป้า เลอะ
เครื่องสมุนไพรทุกอย่างเนาะ อาจารย์เขาชื่อว่าน้ำยาขนมบ่น้ำยาสมุนไพรนี่แหละ น้ำซุปตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่เลือดค่ะ ใส่ลง สูตรนี้เพิ่มหนังค่ะหนังงัว ต้มให้เครื่องเข้ากันจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมอีก เติมน้ำลงไปค่ะ ร้อยไข่ย่างงามเลยกว่าเนาะ
ที่ทำลูกออดดีกว่า
งามจะไปใส่
ขอบน้ำ
โทรไปบอก
อันนี้เหรอ
ตัวงอกนะบ่ใส่ดอก
ที่เหนียวมากินด้วยเต้ย
ยำไม่ได้สิเดี๋ยวนี้ไอ้เอา
เต้ย
ที่ทำลูกออส
แล้วไอ้เกมก็ร้องไห้อีกวันนี้
เหลือแต่ตีนกู
เพราะมันไม่มีสีดำ
เดี๋ยวจะเตรียมผู้เฮ็ดได้บัดนี้ ผู้ใดบ่ได้กินน้ำยาหมอนี่ห้องไห้เด้อค่ะไห้ย้อนอยู่เด้อเนาะ
แซ่บแซ่บ
ท่านว่าได้กินนะไห้
แซ่บก็มือกันหวานนี่
เดี๋ยวจะเสียใจนะคะว่าไม่ได้กินแล้วจะเสียใจ
ไม่ต้องทำมัน
ว่า ไม่วันก็อยากน้ำ กินเยอะๆใช่ไหม มีหนังด้วยนะ
พอก่อนนะ
อู้สูตรนี้มีหนังน้ำด้วยค่ะ
เอาเลือดด้วยนะ
ได้รสสูตรใส่หนัง หนังนุ่ม
ได้กินหนังมั้ง
ยายไปยำว่าได้ อื่นเลือดเลือด <laughs> ยำว่าได้อื่นเลือด
แค้นติดคอเลยล่ะ
<laughs> ขาคอนี่
สตรอเบอรี่
แม่เขาไม่เกี่ยว
เอาสีเขียวเลย
มีแก้วเดียว
ตีนหมดก็กินตีนเยอะมาก
กินบ่ยังจันเนี่ย
คุณยังจัน
กินบ่ยังจันแห้งดำดีครับ
กินตีนให้ยายจัน
ดำจนว่ามันแตก
ว่านั่ง
เจ้าจะไปกินดีกันเด้อเพราะตาแล้วกัน
มา
มันนอน
พี่ทำ
ไอ้นี่ ขี้เกียจจังเลย มันนอนแล้วกัน
แครอท
แล้วก็นอนแล้วกัน
แครอทสีส้ม แครอทมี
ตอนน้ำยาสีเหลืองดีเนาะ
อืม
พริกแกงมันไอ้นั่นดี สีมันงาม
ต้องมีรอยฝาแบบทำให้หน่อย
ลงมาแต่เติม